ได้เวลาถ่ายแล้ว ถ้าไม่กดไลค์และ subscribe ผมจะบึ้มบ้านคุณ
และนี่ก็คือเบื้องหลังรับใช้ลุงซีซั่นสองภาคห้าตอนที่สาม
ติน
สวัสดีครับสวัสดีครับมีหยังครับว่าจั่งใด
พูดดิ
อะไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
พัด
ว้าบ้านบึ้มแน่
อีกรอบหนึ่ง
<laughs> บ้านมึมแน่ บ้านบึ้มแน่
อีกรอบหนึ่ง
<laughs> สวัสดีครับ
มาอยู่ที่เท่าไหร่ครับเฮ้ยทำไมเสียงเกมไม่เข้าเลยวะ
ไม่ มันมันไม่มีขึ้นบอกอะพี่
เหม็นไหมบาคู
เฮ้ยทุกคนดูดิ ผมเล่นเกมแบบคนดังอะครับทุกคนดู นี่ KRK โดนเป็น
อะ อะไรวะ
เจเคเดินเป็นอะไรวะ
โดนเป็นไอ้ควายเฮ้ยเอาไงดีวะเอาเสียงสะท้อนแล้วโอเคครับ part นี้ขอยาวๆนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ลาโลกแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ยเอาไงดีวะบาคุมหายโอ้ตายแน่ๆเลยไอ้ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
บาคุม ไปไหนมา
ผมแค่ไปเข้าห้องน้ำเอง
นายอยู่ในนี้เหรอ
ใช่
เอาทำไมฉันเรียกนายแล้วทำไมนายไม่ตอบทั้งคืนเลยอ่ะ
ก็ฉันหลับในห้องน้ำอ่ะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ห้องน้ำมันเย็นดีฉันชอบ
โอ้ยการเออลุงทำไรเนี่ยเสพยาเหรอฮะอ่ะไม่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 ลุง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 ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างที่คิดชัดเจนเลยนะลุงมาอ่ะอ่ะอ้าวมึงยิ้มทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไผ่พี่
เอาไอ้ไผ่
อ้าวขอโทษที่
เหี้ยงงเลยกูอ่ะอ่ะอย่ามาจับผิดลุงบ้านตุ่นมีเยอะแยะมาจับผิดลุงทำไมอ่ะลุงเก็บเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นผมผมผมให้บะคุมระเบิดแน่โอ้ยโอ้ย
ว้าว จะดีเหรอ
อ่ะบะคุมเร็วขึ้นมา
ฉันติดบันไดแป๊บนึง
<laughs> นี่คือทางนี้โอ้ยเนาะโอเคแลนนะไม่ลงอ่ะเฮ้ยบ้าหรือเปล่าไม่กลัวกระดูกหักเหรอ
โอ้หนุกดี
เออ
สวัสดีครับ
เอาหวัดดีตุน
สวัสดีครับ
นายมาทำอะไรอ่ะ
ว่าสิมาเล่นน้ำนี่แหละครับ
ไปเดี๋ยวไปตรงเมืองก่อนเลยไป
โอเคครับ
แชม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 
โอ้มาจากไหน
แชมแชมแชมผมอยู่นี่มีอะไรลุงอ่ะอ่ะอ่ะลุงกลัวผีอ่ะลุงขอไปด้วยดิฮะกลัวผีอ่ะใช่ใช่ใช่ลุงกลัวผีมากเลยอันนี้พูดไม่ได้นะอืมอืมอย่างเงี้ยเนซึโกะเอาเดี๋ยวหนึ่งสองสามเนซึโกะอ๋อคือผมขอมาซื้อข้าวหน่อยเอ้ยหนึ่งสองเออคือฉันขอมาซื้อข้าวกับเธอหน่อยน่ะอ่าอ่าไปดิพาไปดิเฮ้ยแม่ค้าอะไรไม่อยู่ร้านแปลกแปลก ขอข้าวโลนึงนะ เอามาขายแล้วใช่ไหม
อืมอืม
อือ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 จะรู้ไหมเนี่ย ขายยัง
อืม
ไอไอเวนรีบรีบไปไกลๆตีนเลยเขาบอกงี้เฮ้ยโหดจังวะแม่ค้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะทีนี้มึงพูดมาว่า อ่า ว่าว่าแต่สีเดินทางนี่หาพรรคพวกให้หลายกว่านี้ดีบอ เอ้ยกูพูดธรรมดาเนี่ยหาพรรคพวกให้
<laughs> พี่พูดธรรมดาเลย
เออหาพรรคเอ้ยอย่าถอยหลังสิ อย่าถอยหลังอย่ามามึงเอามาเลยมึงมึงเห็นดาบกูปะโอเคโอเคอยู่ตรงนั้นแหละแล้ว อ่าบอกว่าหาพรรคพวกดีกว่าบอแล้วก็ผมมีผมมีหม่องหนึ่งเอ้ยเชี่ยอะไรของกูเนี่ยทำไม
พูดได้อะไรพี่
ผมมีอยู่ที่หนึ่งก็คือเป็นที่ที่เมดูซ่าอยู่นะ อันนี้นี่พี่ระหว่างทางพี่จะเจอบีด้วยนะแต่พี่บอยยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวพี่บอยจะเจอขากลับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่มดมาหน่อยเอ้ย
เอ๊ะปลาแถวนี้มันอะไร แม่มดเงียบ
ว่าแม่มดหลับปะเนี่ย ยังยังยัง
<laughs> ไอ้ลินดา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ไม่ไม่ใช่ในเอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมตัวบินมานะเตรียมตัวบินมานะแล้วก็ต่อพี่
เดี๋ยวเหมือนที่พี่บอกผมเลยนะแบบ อันนี้เมื่อไหร่ก็ได้เลยนะพี่
โอ้ยพี่แชมป์มีคนต้อด้วยเหรอ
ใช่ใช่หนึ่งสองสาม
เออคุณแชมป์
ครับ
เสียงยัง
เอาเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งมาหนึ่งสองสาม
คุณแชมป์คุณแชมป์
ครับผม
ผมว่าแถวป่ามันนี่มันต้องมีนกแก้วดิแต่ว่ามันกับบ่รู้เป็นหยังคือบ่มี ครับได้พี่มาทำแม่เอา
คัดทำไม
เอามันอันนั้นทำไมแม่มด มันคือบ่มา
เออเออเดี๋ยวมามาได้เลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอน้ำแก้วก่อนหนึ่งสองสาม ลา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 เอาคุณนำทางดิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ คุณตูน
นี่ไงตัวนี้ตัวนี้อะตัวตัวนี้เฮ้ยบักบักฟ้าบักฟ้ามานี่ดู
มันทำไมอ่ะ
ตรงนั้นมีนก
ลงมานี่
อะไร
ด้วย
อะไร
เอ้ย เอ้ยพูดได้
นี่แหละนี่แหละตัวที่ผมบอกถึงนี่แหละตัวนี้แหละ
ก็พูดได้ดินกแก้ว
อ่า เอ้าทำไมเอ้ยเอามึงลอยฟ้าได้ไงวะเนี่ยเอางง มึงไม่บินมา
พี่ต้องบินไว้พี่พี่บีพี่ไปบินนี่
<coughs>
อะไรพี่
โอเคหนึ่งสองสามห้ามอยู่ที่เดิมห้ามอยู่ที่เดิม ห้ามอยู่ที่เดิม <coughs> เออไม่ได้อ่ะปีมันไม่บินอ่ะ ต้องต้องลงบนพื้นอ่ะ
ถ้าจะนิ่งอะพี่เออพี่ต้องหายืนเกาะอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ตรงตรงนี้เอาหนึ่งสองสามเอ้าหายไปไหนแล้ววะ
โอ้ นี่นี่นี่
อยู่นี่
โอ้เออเออ เอาแล้วนายจะไปกับเราไหมล่ะ
จะไปไหนหรอ
เอาก็บอกไปแล้วนายไม่มีสมองปะเนี่ย
อ้อยอ้อยอ้อยยอกย้อนอุ้ยอุ้ย
<laughs> จะไปไหม
นำไปเลย เดี๋ยวพี่ตามเองน้อง
เอา
มานำนำ
เออ
เอา
เอาเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
อยากนอนอยากนอน
คุณคุณทุน เร็วๆโอ้ยเนาะ
โอ้ง่วงก็บอก เดี๋ยวขุดหลุมให้
เอ้ยคุณทุนต้องนำดิผมไม่รู้ที่
เอาตามมาครับ
แล้วพวกนายจะไปชุดเปล่ากันหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
มันต้องแยกทางในตรงนี้มันไม่ไปตามทางดิ
เดี๋ยวตายนะ
ไม่ตายหรอกฉันเคยสู้กับเมดูซ่ามาแล้วด้วยไม่อยากจะโม้
นี่เขาท้ามาแล้ว
เอ้า เอ้ยอืมเห็นเห็นเห็นไหมเห็นอะไรที่มือไหมฮะ
อะไรหรอหมัดหรอ
จังไงผม
หมัด
ผมจะต้มมันกินอยู่นี่บักนี่
<laughs> ปากเสียใช่ย่อยเลย
นี่แหละถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
จะ
อาจ่าอาจ่าจ่าจ่าโตเฮ้ยอ่านี่มันคือหลังบ้านของเราไงล่ะแชมป์
จ้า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 
เอาคือ แกขึ้นมาแกขึ้นมาได้ไงเนี่ยฮะมาคุม
ฮะ
ไปหาเอ่อตัดไม้ไปทำเรือ
อ่าผมตัดไม้โอ
กำน้ำตัก
เอ้ยไม่ไม่ได้นี่วะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลืมลืมลืมมานี่มานี่
เคครับ
อุ้ย
เออจ้า
เออ
ตัดไม้ครับ
เออโอเคเอาไม้มา
ไอ้บ้านี้ก็เอะอะ
อะไรผมไม่ไหนผมไม่ไหน
ครับผมง่าย อ่า นาว นาวขำก่อนขำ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 แล้วก็โผล่มาแล้วก็มาตีพี่
ครับ ขำ ขำอย่างเงี้ย โอเคโอเค
อ่ะคีย์บอร์ดดังนะครับเนี่ยตอนนี้
ต้องต้องมีตัวนี้ปะต้องมีตัวนี้ปะ
ตัวไหน
อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปข้างหน้าพี่
ห้ามชนพี่เอ้า ไม่มีไม่มี อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆคุยกันคุณ
เศร้าน่ะไม่มีอะไรต้องคุยหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหิวข้าวด้วยเนี่ยมีข้าวให้กินไหม โอ้ตาย
อยู่นี่คล้ายๆกันยู
มา
ชื่อชื่อเมดูซ่าแหละดีแล้วพี่
ริ
ก็ก็ก็เหมือนแบบอาจจะพูดประมาณว่าเออเมดูซ่าทุกตัวน่ะก็ชื่อเดียวกันหมดแหละ
ไม่ต้องมีชื่อดิ
มีตัวเดียวดิเมดูซ่า
มาเรียไหมพี่
ฮะ
มาเรียมาเรีย
มาเรียมาเรียเหรอ
ใช่มาเรียมาเรีย
มาเรีย
ได้ได้ หนึ่ง หนึ่งสองสาม เออคือสิ่งที่คุณอ่าเมดูซ่าคือสิ่งที่คุณเป็นแต่ชื่อของคุณจริงๆอ่ะที่ตอนนี้ยังเป็นมนุษย์คุณชื่ออะไร
เราชื่อมาเรียน่ะ
มาเรีย มาดิมา
ใช่แล้ว
มาดิ
ฮะ
นกนกนก อยากตายไหม
เออ
แหละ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 พูดบ้าม
เดี๋ยวก็ต้ม ไม่ไอ้บ้าไอ้พูดมากน่ารำคาญมาเรีย
ช่วยด้วยตกลงมาช่วยด้วย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
ยิยิ
อุ้ย อุ้ย พูดถึงไอ้อีจอไอ้ตัวเอเลี่ยนเอเลี่ยนสีเขียวเขียวอ่ะ อ่าที่แกเล่าให้ฟังสรุปมันตายไหม
ผมเหรอ
ลุงฟังแกอืมไม่ใช่ครับ
อ้าว
อ่าไม่ใช่แก อ๋ออุ้ย อะไรเนี่ย บ้าบ้านแล้วแล้วเออไม่สมประกอบเลยฮะแล้วขึ้นไปยังไงเนี่ยพี่บอยอยู่ข้างหลังผมครับพี่ แล้วก็ แล้วก็ฉี่ลงทะ <laughs> ฉี่ลงทะเอ้ยไม่ใช่ฉี่ลงทะเลได้ไง เออฉี่ลงทะเลบอกให้ผมฉี่ลงทะเลพี่ หนึ่งสองสาม
แป๊บนึง <chuckles> ฉี่ลงทะเลเลย
ใช่พี่
ประมาณนี้เหรอ
ใช่ครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรวะ <chuckles>
โมเสกไหมพี่
อ่าเดี๋ยวนะ
อุ้ย
ตะลือ
ควัน
เฮ้ยหมามาจากไหน
พี่พี่ปรับพี่ปรับ
ชื่อเอเลน
ชื่อพลชื่อพล
พลพลพล
คุณตาบอดเหรอ
ฉันสูญเสียดวงตาไปตั้งแต่ยังเด็ก
เอาพี่อย่าหันตามผมสิอ๋อคุณใช้หมานำทางเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมปวดฉี่
ก็ได้ยินเสียงบ่นมาตั้งแต่ไกลน่ะแต่อย่าฉี่ใส่บ้านของฉันล่ะ
โอ้ ลงทะเลเลยเหรอครับ
ฉี่ลงทะเลไปเลย
มันจะไม่เค็มเออมันเค็มอยู่แล้วเนี่ยว่ะเออ เฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วครับ ผมรู้แล้วทำไมน้ำทะเลเค็ม
นายจะบอกฉันว่านายเป็นคนฉี่ใส่มันเลยเค็มใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ นี่มัน หิน
เออ ไม่พี่ไดไดมันคิงนี่มันไดมันคิงพี่
แล้วพี่แชมป์แล้วพี่ไปเห็นได้ยังไงพี่
<laughs> แล้วพี่ อ่ะมันพี่บอยอยากได้ไงฉันตามหามานานแล้วแล้วก็เอามาให้ฉันเถอะแล้วทีนี้เจรจาไม่ได้ก็ลงไปข้างล่างแล้วก็ต่อสู้กันพี่
พี่บอยไม่มีตา
พี่บอยมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ไม่ได้กินได้
พี่บอยมีพลังเวทไงโอ้ยหูดี
สัมผัส
ได้กิน
หูดีหูดี
<coughs> ไม่ไม่ได้กินหนึ่งสองสาม
นี่มันของดีนะเนี่ย นายจะทำลายมันได้ยังไง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาไอหมาบ้าไอ้เอ้ยโอเคพี่เดี๋ยว
กลับมาเลยลูกพ่อ
โอเคพี่พี่ทีนี้พี่ก็ใช้คาถาพี่ในการต่อสู้กับผมเอาลูกกิ้ง
เอาคาถามาให้ผมหน่อยครับ <chuckles>
อ้าว เออ หายไปไหนหมดอ่ะเฮ้ยลงไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชึบฮึบโอ เค ทีพีสร้างหลุมตรงนั้น สร้างสร้างหลุมใกล้ๆบ้าน
ต้อง พี่แล้วทุกคนก็มาอยู่ใช่ไหมพี่
ทำยาวๆ ใช่ใช่ไม่ทุกคนอยู่บนบ้านหมดแล้วโอเคครับอันนี้จะเสร็จแล้วทุกคน แม่มดอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวโผล่โผล่ข้างๆหมู่บ้านดีกว่า
โผล่โผล่เข้าไปในเหมืองก็ได้พี่เผลอเข้าไปในเหมืองก็ได้
เออเออโผล่ใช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 ่
พี่แชมป์พี่คายโบตาดิเหมือง
เออเหมืองเหมืองตรงนี้ก็ได้เหมืองตรงนี้เฟี้ยวกว่า
พี่แชมป์
อ่ะพี่แชมป์
อ้าว
เมืองนี้พี่แชมป์บอกเมืองนี้เข้าไปพี่
เหมืองนี้เฟี้ยวกว่า
โอ้ เมืองนี้ไป
ใช่ใช่มัน
เหมืองนี้
เฮ้ย
ตรงนี้
ไอ้ กูจะตายแล้วเนี่ย มึงบ้ากันหรือเปล่า
เหมืองนี้ อ่ะ
แย่งกันทีพี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเอาเอาตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆบ้านดิ นี่ตรงที่กูอ้ยู่เดี๋ยวที่มามาขุดหน่อยมาขุดมาขุด
โอ
ตุนตุนต้องมาขุดตุนตุนต้องมาขุดแล้วทีนี้อ่าเดี๋ยวพี่จะต้องเข้าไป อ่าในในเมืองนะครับ
มาพี่แชมป์เข้ามา
โอเคให้ทำทำรูขึ้นข้างบนด้วยเอ้ยเอ้ยทีพีกูขึ้นไปกันเดี๋ยวกูจะตัดต่อ ขึ้นไปข้างบน หนึ่งเฮ้ยหมาอย่าตามมาดิหมาได้ยินเสียงหมานะเนี่ย
อ้าวพี่ได้ยินเสียงเหรอผมเกมโหมดสามนี่
แกมันมันได้ยินหนึ่งสองสาม เออเออเฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะคุ้นคุ้น ยูมิ โอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย
นาวไม่มีไหม เราเลย
ไม่ไม่ไม่ไม้ไอไม้อันนั้นอะเอาไม้ แสดงได้ปะเนี่ย
ได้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 มั้ง
อ๋อเหรอ
เข้ามาในบ้านสี่หนึ่งสองสาม
เข้ามาในบ้านสิ
ครับ เฮ้ย
พี่แชมป์พี่แล้วไอ้ที่แม่มดเอาเข้าห้องไปนี่คือกินเวลาป่ะพี่สองชั่วโมงป่ะ
หนังก็กินเวลาไป
ไม่คือคือผมจะใส่กิมมิกเล็กๆไงพี่ตรงตรงหามพี่อ่ะมันจะมีควันขึ้นมา
ตรงหำพี่ด้วย
มึงอ่ะ อ่ะใจเกเรอ่ะจะใจเกเร
เห็นยังนะลุงลุงเห็นยังเนี่ยนี่
ใจเกเร
โอ้เป็นลมเลยทีเดียว
โอ้ยผมผมผมกลัวความสูงอ่ะ
ไม่นานหรอก
เออ
เสียวไหม
ครับครับ
เสี่ยวไหม
เสี่ยวไหม
ข้อหนูสุดยอด
เอ๊ะจะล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 ะจบแล้วครับทุกคนจบแล้ว
ไปนอนไปนอน
จบแล้วจบแล้ว
โทษครับโทษโทษน้องขอบคุณประสบการณ์ดีๆจากพี่แชมป์ KRK ด้วยนะครับจาก ตลอดนะครับ
เอ้าเชี่ยระเบิดเลย
ระเบิด
ไปซ่อม
ว้าว